ก่อนจะไปรับชมไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ ตูนต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่ให้การต้อนรับแคมเปญพิเศษดีๆของเรานะคะ กับ Benz NK Mega Sale 2023 ตลอดทั้งเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้อย่างเกินความคาดหมายเลยค่ะ และเพื่อเป็นการตอบแทนคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เราขอขยายแคมเปญพิเศษดีๆค่ะ กับโอกาสสุดท้ายที่จะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยลดจัดหนักส่งท้ายปีสูงสุดถึง 500,000 บาทห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benznk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกมากกว่าอีก 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ จัดมาให้แล้วอีก 1 คันนะคะกับ GLA 250 AMG ค่ะ เป็นสีขาวนะคะเบาะภายในสีดำมาพร้อมกับตัวท็อปสุดค่ะ คันนี้นะคะ ปกติแล้วเราขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ พิเศษเลยนะคะกับ Mega Sale ต่อโปรให้แบบนี้ลดให้อีก 200,000 บาท เหลือเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นคันที่ขายดีมากๆอีกหนึ่งรุ่นของ Mercedes-Benz เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความน่ารักของเขาแล้วก็ราคาที่ประหยัดมากๆตอนนี้ด้วยค่ะ ขับลุยได้ทุกสภาวะท้องถนนเลยนะคะ เพราะตัวรถเป็นแบบยกสูงนั่นเอง ด้านหน้าของเขาคันนี้เป็นตัว 250 มาพร้อมกับความเป็นตัว AMG นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ากระจังของเขา คันนี้เสริมหล่อมาให้แล้วนะคะ กับดาวกระจก Distronic ค่ะ รวมถึงไฟหน้าของเขาก็เป็นระบบ LED High Performance ด้วยค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะออกแบบมาลงตัวมากๆ รวมถึงล้อของเขานะคะ สังเกตเลยค่ะนี่ล้อเป็นลายซี่สีดำขนาดล้ออยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ก็คือจะมีความที่ใหญ่เต็มซุ้มล้อเหมาะกับรถ SUV มากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายด้วยค่ะ ตัวรถที่ยกสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารที่โปร่งก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขา เปิดให้ดูด้านในก่อนเลยค่ะ ตัวท็อปเบาะเขาจะเป็นตัว Alcantara ค่ะ เดินด้วยด้ายสีแดง ด้านนอกข้างบนค่ะ มีตัวราวอลูมิเนียมให้ รวมถึงหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะคะ เปิดในส่วนของด้านหน้าได้ครึ่งบานเลยทีเดียวค่ะ รุ่น facelift นะคะ ไฟด้านท้ายจะเป็น LED ดีไซน์ใหม่ค่ะ ฝาท้ายของเขาด้านหลังนะคะ จะมีตัวปัดน้ำฝนให้ ออปชั่นตัวท็อปนะคะ จะมีส่วน Hand Free Access แบบนี้นะคะ เตะเปิดแล้วก็ปิดได้ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ และพื้นที่เก็บของก็ให้มาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ มีความกว้างพอใช้ได้เลยนะคะ สามารถพับเบาะเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าต้องการใช้ space พื้นที่ที่เป็นแบบยาว เดี๋ยวลองปิดแบบไฟฟ้าดูให้ค่ะ นี่เป็นแบบไฮดรอลิกหมดเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ด้านล่างก็เป็น diffuser ปลายท่อคู่ของตัว AMG นั่นเองค่ะสำหรับขุมพลังคันนี้นะคะ เขาเป็นรหัส 250 บ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซี รุ่นนี้ได้ 211 แรงม้านะคะ แล้วก็ได้เกียร์ 7 สปีดด้วยค่ะอัตราสิ้นเปลืองดีมากๆ
Yes.
แล้วก็รุ่นนี้ขับสนุกแล้วก็เครื่องยนต์ดีมากๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับโปรโมชั่น Mega Sale แล้วก็ราคาดีๆ แบบนี้สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้ารับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ได้เวลาเข้ามาด้านในแล้วค่ะ เมื่อสักครู่ที่เกริ่นไว้นะคะ ว่าด้านในตัวท็อปจะเป็นแบบไหนแบบนี้เลยค่ะเบาะนะคะจะมีความพิเศษกว่าตัว 200 ค่ะ เพราะว่าตรงกลางเป็น Alcantara นะคะทำให้ไม่อมความร้อนแล้วก็นุ่มนวลมากๆค่ะ ขอบเบาะของเขานะคะ จะเป็นตัวหนังเดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็มีความสวยงามเรียบร้อยมากๆ ตัว Facelift นะคะก็คือจะเป็นหน้าจอที่เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นดิจิตอลเป็นระบบสีเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะคะ มีตัว Apple CarPlay ให้ค่ะ Android Auto ได้ด้วยนะคะ รวมถึงแผงควบคุมดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ แอร์ได้ 2 โซนเลยนะคะ นี่การปรับแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ การโชว์ของเขาก็คือจะเป็นตัวเลขดิจิตอลเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางนี้นะคะ สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะก็คือจับกระชับมือมากๆเลยค่ะ เป็นตัว AMG นะคะ แล้วก็มี multifunction มาให้ Paddle Shift เกียร์คอพวงมาลัยครบเลยค่ะ และตำแหน่งผู้ขับขี่นะคะ ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ได้ลองขับแล้วนะคะ ติดใจมากๆเลยค่ะ ทั้งตำแหน่งผู้ขับขี่ แล้วก็ตำแหน่งตัวรถที่เป็นขนาดที่สูงกว่ารถซีดานนะคะทำให้ห้องผู้โดยสารก็คือโปร่งมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการมองไปด้านนอกหรือว่านี่ภายในห้องผู้โดยสารแบบนี้นะคะ คุณผู้ชายใช้งาน GLA ได้เลยนะคะ ศีรษะไม่ติดแน่นอน รุ่นนี้มีทั้งกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโหมดปรับการขับขี่ Dynamic Select ค่ะ 4 โหมดเลยนะคะ โหมด Sport Comfort Eco แล้วก็ Individual ค่ะ ปรับได้ตามการขับขี่ของคุณลูกค้าเลยนะคะ ขึ้นมานั่งด้านหลังให้ดูเลยนะคะว่าคันนี้ GLA 250 นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีก 1 คันเลยค่ะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะ 1 คน 2 คนหรือว่า 4-5 คนก็ยังไปได้ค่ะ มีล็อก ISOFIX ให้นะคะสำหรับใครที่มีลูกเล็กก็คือใส่คาร์ซีทได้ มีที่พักมือตรงกลาง ไปต่างจังหวัดเนี่ยคันนี้สบายมากๆ และสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ใครกำลังหารถสัก 1 คัน คันนี้ตอบโจทย์มากๆ สรุปเลยนะคะสำหรับ GLA 250 AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยแล้วคันนี้ใช้งานมาปีละแค่ 10,000 โลเองค่ะคุณผู้ชม กับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ พิเศษเลยค่ะกับโปร Mega Sale ของเรานะคะ ต่อให้อีก 1 เดือนเหลือเพียงแค่ 1,290,000 บาท รีบเลยนะคะ คันนี้ไปไวมากๆค่ะ ลดจัดหนักส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ คันนี้ลดให้อีก 200,000 บาท เหลือเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นต้องรีบแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เราจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ